อืมครับ
เขาจะให้มันเดินได้อยากเดินแล้วมัน
ศาลาธัมโมแล้วก็มีศาลาสังโฆ
อ่า
โธธัมโมสังโฆ
อ่า
เดินนะครับ ตามบันไดนะครับ เดินขึ้นบันไดนะครับ ขึ้นบันได มีทั้งหมดสามศาลานะครับ สามศาลา อันนี้ขั้นแรกนะครับ ศาลาพุทโธนะครับนี่ ศาลาพุทโธ นะครับ มีทั้งหมดสามศาลานะครับ ศาลาพุทโธธัมโมสังโฆนะครับ
นี่พันห้าร้อยเนี่ย
ช่วงนี้เหมือนว่า ขึ้นภูบ่อยขนาดเลย
นี่นะครับ
เอ้า เด้อได้พี่น้องเด้อ โอ้ในบ้านเบาหอนโมกมืออยู่หุ่นแว่วๆอยู่ครับ
มาเด้อ ขึ้นมาเด้อ มาได้สามคันนึง
ดูนะครับ ใช้เวลากี่นาที
ลุงโจ้ ลุงโจ้ไปยัง ไปยังไปยังโจ้สารวัตรเมื่อยแล้วก็
ทางเดินหินศิลาแรงนะครับ
ไปแรงหน้าเลยเด้ ไปไปไป ไป ไป ออกกันนี้ไป
ลงมาเลย
ลงจริงเลย
เออ
ลูกว่าสไลเดอร์นี่นะลง
เออเอาไปเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวตอนลงเราเราเราลูดราวลงมาเลยนะ ใครจะถ่ายคลิปให้ผมด้วยนะ
แล้วลงจะถูก
เดี๋ยวผมจะลูดราวลงมา
ตามยังลดลงหลาย
ส่งเลย โอเคแล้วครับผม แค่ส่งมันกระดาษใหม่นั่นแหละ
เริ่มหอบแล้วนะครับ
โอ้
เริ่มหอบแล้ว
โทษครับ พระอาจารย์กำลังขึ้นมา กับลุงพล เดี๋ยวเรารอก่อน โอ้ยตายแล้วเริ่ม เริ่มแล้ว ไหวไหมครับไหวไหม
ไหวไหวไหว
ลุงพลยังอยู่จุดพักจุดแรกอยู่
ป้าจำลอง
ใช่
นี่ศาลาจุดพักจุดแรก
ไม่เห็น
เอาดิศาลา
เอาโบกมือกันแล้วครับโบกมือโบกไม้โบกมือกันแล้ว
สู้นะครับ
ไปทดบอก
บอกครับ วิดีโอ เดี๋ยวเราเดินล่วงหน้าไปก่อนนะครับ
เหลือไกลครับ
ใกล้แล้วนะครับใกล้ศาลาธรรมโมแล้วนะครับ
เบากี้ครับ กาแฟกกอก
เมื่อเช้านี้มาหนาวๆนะครับ ตอนนี้เริ่มจะถอดเสื้อแขนยาวแล้ว ไม่ไหวแล้วนะครับ
เราถึงยี่สิบขั้นหรือยัง <laughs> ออกป่านนี้ถึงมายี่สิบขั้นแล้ว
หนึ่งพันห้าร้อยขั้นนะครับ
วัดถ้ำพระผาปล่อง วัดถ้ำพระผาปล่องนะครับ บันไดหนึ่งพันห้าร้อยขั้น เราก็จะสู้ โอ้ยมาขนาดนี้ศึกษาขนาดนี้นะ ข้าพเจ้าขอไม่ศึกษา ธรรมชาติ
มาถึงศาลาที่สองครับ ศาลาธรรมโม นะครับ ครับผมทางขึ้น ท่านไหนเหนื่อยก็ นั่งพักศาลานี้ได้นะครับ
มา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 
อันนี้พูดไม่ค่อย
ศาลาธรรมโม
ค่อยไหวแล้วนะครับ รู้สึกออกอาการ ลมออกหูนะครับ
หาหน่อใหม่เลย น้ำลงมาเขาหาหน่อใหม่ไปแกงเขา ปลาไทยไหลเลย อุ้ยตายผมปวดขาเราได้บัดนี้ โอ้ผมปวดขาได้เนี่ย หอดป่ะเนี่ย ผมลงไทยจนหอด ผมสิบหยุดไทย
น้ำออกหูแล้วนะครับ
หาร้อยขัน
นี่ก็จะมีพวก นะครับตะไคร่น้ำขึ้น นี่ครับ นี่ก็จะเริ่มเป็น บันได นะครับหินแม่น้ำโขง สลับกับปูนนะครับ ขึ้น นะครับ โห ขออนุญาตพักแป๊บหนึ่งพัก พักพักแวะ นิดนึงนะครับ
ลุงเก้าผมก็ไล่พาไปเนี่ย ไปบ่ไหวแล้วพี่กี้ก็ไป
หนาวเริ่มถอดเสื้อแล้วครับ
<laughs> นี่นะครับ ทางขึ้นมา อ่ะเดินต่อนะครับ ไปสู่ศาลาสังโฆนะครับ ถอดเสื้อแขนยาวออกแล้วค่อยยัง สบายหน่อยครับ
คนที่ขึ้นมาทีหลังนะครับ ไฮไลท์จะอยู่ช่วงท้ายๆครับ เออลืม ลืมจนได้ครับ ลืมยาดมยาหมอง บันไดขั้นที่ หนึ่งพันห้าร้อยคนนะครับตอนนี้ผมไม่นับนะว่ากี่ขั้น แค่ไม่ได้แบบนี้ลบไปได้ ลบไปได้ลบไปได้ ลบไปลบไปต้นนี้
ค่อยเดินนะครับ เดินอย่างมีสติ ตอนนี้พลังกายอาจจะหมดแล้วนะครับ แต่พลังใจนะครับ ยังมีนะครับ
แจ้งดีนะคอย ตัดสินใจเอาผ้าใบมากเลย
พุทโธพุทโธไปเรื่อยๆนะครับ
ตามไม่ทันพี่กีครับ
เดินพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆนะครับ ให้ ใจมีพลัง พอใจมีพลังและกายก็จะมีพลังนะครับ
นับบันไดด้วยกันเด้อ พี่น้องทุกคนทุกคน ตอนนี้ผมนั่ง กีมาแล้วครับน้ำปูนนี้มันน้ำหนา
ครับผม <laughs> นี่ครับ ช่องไอกะอีนะครับ
คุณได้พอแล้วครับผมเรื่อง
<laughs> กระเบาทิน
ลุงโจ้เหรอ โจ้สารวัตรเหรอ
ตรงนี้นะครับ ชันมากๆเลยนะครับ เกือบเก้าสิบองศาเลยนะ เก้าสิบองศานะครับช่วงช่วงนี้
อันนี้เข้า
ชันมากๆเลยนะครับ
ตอนนี้ครับใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาที ไม่รู้ว่าครึ่งทางหรือยัง เพราะว่าเราไม่มี เจ้าหน้าที่นำทาง
ผมเดินขึ้นมาแล้วพักเหนื่อยด้วย ตอนนี้แปดนาทีนะครับ จับเวลา ถ่ายคลิปวิดีโอ ตั้งแต่ขั้นแรกขึ้นมานะครับ ใกล้แล้วนะครับ
ลาดเอียงสี่สิบห้าองศาครับรุ่นนี้ครับ แม่ครับสี่สิบห้าครับ
ใช่ครับ
ปวดขาแล้วครับตอนนี้ครับ ผมขึ้นอย่างขอลงเลยครับ ผู้ใดเสียผมว่าต้องบอกนะ
อ๋อ สังโฆเลยนะครับ นี่ โอ้ ไปพักเหนื่อยนิดนึงนะครับ นี่ครับ เพื่อท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ
ผมอะไรลองไปเยอะ สองคนบวกกันไม่ได้บวกถือว่านี้นะครับ
เพื่อผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ
เซลเซล โอ้
ครับผม
เจ้าใจกันแท้
กินน้ำก่อนครับ
เรื่องเอาน้ำมาได้ดิมันมีน้ำให้กินบ้างฮะ
มีอยู่มีอยู่
โอ้มีน้ำมีน้ำไปไป
นี่ครับ
ก่อนขึ้นมาอุตส่าห์ตั้งใจว่าจะเอา
พักแวะดื่มน้ำก่อนนะครับ
น้ำมาด้วย
โอ้คอละข้างกันเท่า เข้ามาถึงหมองคอละข้างแล้ว ปังปัง จะได้หูว่าเขาขึ้นมาถึงแล้ว
ใช้เวลาสิบนาทีนะครับ เดินขึ้นมา
เอาเหรอคอน
พักมาด้วยเดินมาด้วยนะครับ
คอนหาย
สิบนาที ถึงศาลาสังโฆนะครับ
คอนหายคอนหาย เดี๋ยวหาก้อนหินกัน
อ๋อมีน้ำให้
มีน้ำหายมีน้ำหายไปกินน้ำกันนะ
ตายตาย
ตอนนี้ก็พัก แวะดื่มน้ำครับ น้ำดื่มผาป่องครับ
หักบ่อย
โอ้ยเห็นคอนเพิ่นแหม
นี่นะครับ น้ำดื่มผาป่อง
โอ้ยเห็นคอน
ไม่เหมือนขึ้นภูผาแอก
โอ้ อันนี้จุดที่สองแล้วเด้อ เพิ่นขึ้นมาถึงจุดที่สามแล้วเด้อ
นะครับจุด
ข้างล่างวัดจุดไหนส่งเสียงแน่
ใช้เวลาสิบนาทีครับผมขึ้นมาข้างบนนะครับ
ข้างล่างขึ้นมาท่านไปเนาะส่งเสียงแน่
สิบนาทีนะครับศาลาละประมาณสามนาทีกว่า
เออ
ถึงก่อนเพื่อนครับผม
พี่กีกินน้ำหลายไปไหนได้จุกเด้
โอ้
โอ้บ่ไหวแล้วดิ บ่ไหวแล้วพี่กีเป็นยังไงบ้างครับ อ่าตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับผม
เหนื่อย รู้สึกเหนื่อย
พอจะพาอ๋อยังฟิตบังอยู่ใช่ไหมครับพี่ ไปต่อได้อีกประมาณสักยี่สิบกิโลนะพี่
รู้สึกเหนื่อยนะครับ
ว่าใครคลิปเปิดใครดูนะ
ปิดร้านกาแฟนะครับวันนี้ปิดร้านกาแฟ
พี่กีปิดร้านกาแฟมาขึ้นเขานะครับวันนี้
ทำบุญนะครับทำบุญ
โอ้เมื่อย เมื่อยเนี่ยเนาะ ผมสีบ่เท่าถ่ายคลิปจนกว่า สิขึ้นฮอด เดี๋ยวเพิ่นสิว่าตัดต่อ
อันนี้สิบเอ็ดนาทีอยู่
ผมถ้าถ้าผมยางขึ้นมาตะตีนเขาอ่ะตอนนี้ยี่สิบหกนาทีแวะไหว้พระพร้อมนะ
อ๋อ อันนี้สิบสิบนาทีผมจับเวลาแล้ว
อ๋อ
ไปต่อนะครับ เรา
เป็นเลยมาเนี่ยสิบนาทีเอา
เราจะนำต่อ
พี่พี่กี้คือเป็นจังคนจังสั้น
<laughs>
เจ้าคือเป็นคนจังสั้นครับคนหู
พักก่อนเพื่อนไปก่อนเพื่อนล่ะ เดี๋ยวเราไปต่อนะครับ
ครับโดนมาได้ครับผมครับโดนมันสี่กี่ห้า ไปยัง
ที่จริงมีทางรถขึ้นมาได้นะครับ
ไป
นี่ครับประมาณนี้
กูก็ไล่ถึงมากก็ได้ละกูก็ไล่บัดนี้ พกเสบียงเด้อ
นี่ครับ ทางรถ ขึ้นมาได้
น้ำมาคนละขวดครับ
มาตัวนี้ก็จะเป็นสามแยกสี่แยกน้อยนะครับ
อีกจังน้อยก็สิได้ดึกดื่มแล้วครับน้ำ
นี่ครับก็จะมีป้าย
เอา
วิหารเจดีย์กุฏิหน้าผา ถ้ำไขแสงนะครับ
เดี๋ยว เพิ่นคือมีทางรถขึ้นมาอยู่ห้องคือบ่ขี่รถขึ้นมาเอา
นี่ มีรถขึ้นมาได้นะครับ
ได้แต่ต้องเป็นรถโฟวิวนะครับ
โอ้ย
นี่นะครับ
เป็นตะไคร่น้ำ
ของผมขึ้นได้ของผมขึ้นได้รถผมมัน ถ้าก็พัววิ่งบุญอ่ะ
ครับ แล้วก็ อันนี้ก็ด่าน ด่านสุดท้ายนะครับ ก่อนถึง วิหารเจดีย์นะครับ
ต้องโควิดนะเท่านั้นนะครับ
คลิปนี้ไม่มีการตัดต่อนะครับ คลิปนี้ไม่มี อันนี้ <laughs> ดู ดู ดูนี่ครับ อันนี้บันไดบันไดนะครับ หนึ่ง สาม ตรงนี้โหดสุดๆแล้วนะครับ โหดสุดๆแล้วนะครับตรงนี้ นี่ครับ
โอ้ เป็นอย่างเนาะบัดนี้เนาะ
ดูวิวครับ
ฮะ เป็นหยังบัดนี้
นู่น มองลงไป
เมียก็สั้นจริงดิงเนาะบัดนี้เนาะ
ครับผม
หางสั้นจริงดิงปันลิงตกสางเนาะบัดนี้เนาะ
ชันมากเลยนะครับ บันไดชันมากเลยนะครับ
ไปครับ บันไดเหล็กนะครับ บันไดเหล็กบันไดปูนนะครับ อันนี้จะเป็นโครงเหล็กนะ โครงเหล็ก
ขาเริ่มสั่นแล้วนะครับ ขาเริ่มสั่นแล้วตอนนี้
ไม่ได้ สบายดีบ่
ต้องพักก่อนนะครับ
ไปครับ
อืม
ไปต่อ อันนี้คือ บาวชิป ตอนนี้ใส่เวลา
นี่ครับ ช่องไอกะอี
ยี่สิบแปดนาที ตั้งแต่ไหว้พระสมเด็จขึ้นมาเลยครับผม
อืม
ใส่เวลาไหว้พระสมเด็จกับประมาณ
ช่องไอกะอีกับช่องเบาชิ้นตาม
สี่ถึงห้านาทีครับ
หลังขึ้นมาติดๆนะครับ
มาตะวัด แต่ก็ใช้เวลา
อันนี้ใช้เวลาสิบสี่นาทีแล้วนะครับ
ยี่สิบแปดนาที
พักด้วยนะครับ
เป็นการเดินขึ้นเขา แต่ว่าตอนลงเขาจะลงไหนเอา บอกไปดู
ตอนลงนี้ต้องคิด หนักเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยว ปวดขา โอ้ขาสั้นแล้วครับ
ครับร่างกายไม่ ไม่ดีนี่ไม่แนะนำนะครับ โอ้ ลมเริ่มพัดมาแล้วครับ ต้องพักนะครับ ต้องพัก ถึงแล้วนะครับตอนนี้
ยังไม่ถึง
นี่ครับ
เจ้าอายุจักปีผมถามก่อน
ตา
มาจากไหน
อายุเท่าไหร่ตา
ฮะ
อายุเท่าไหร่
เจ็ดสี่
เจ็ดสิบสี่บ่ ย่างขึ้นมาบ่นี่
ตา
เออยาง
เจ้ายางขึ้นมาบ่
โอ้ย่างขึ้นมาสิ
ยางส้มวิวนี่
ย่างชมวิวขึ้นมา
เจ้ายางขึ้นมาบ่
ยางขึ้นเอา
นี่
เจ้าอายุเท่าไหร่
ฮะ
เจ้าอายุเท่าไหร่
เจ็ดสี่
เจ็ดสิบสี่นะครับ
เจ็ดสี่
ตาเด้ตาอายุเท่าไหร่
ตาเลยหกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดอันนั้นเจ็ดสิบสี่
ป้าถูก
น้องไส้ของตา
พวกเจ้าก็ขึ้นมาเร็ว
อ๋อ
ถึงเมื่อก่อนยานมัน
นั่นแหละคือย่างเร็วเถอะครับ
ไม่มีแล้ว ถึงเมื่อก่อนไปมันสบายกับที่เราพอดีนะ
โอ้ มีตาอายุเจ็ดสิบสี่ปีนะครับ เดินขึ้นมานะครับ เดินขึ้นมา
น่าจะไปหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ก่อน
อ๋อ
แล้วค่อยลงมาที่นี่
ครับครับ
ไปหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์
อันนี้จะเป็น
เออนี่ศาลาชั้นสอง
ศาลาชั้นสองนะครับ
ทางนู้นก่อนไปทางนู้นก่อนเด้อ เจดีย์เจดีย์ เออไปหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ก่อนแล้วค่อยขึ้นมา
ผม
อันนี้ก็
ผมไปกราบแล้ว
ขึ้นไปหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ก่อนองค์ใหญ่ที่สุดในโลก
ครับผม
เดินขึ้นไปข้างบน
นั่ง
โอ้ ต้องไปหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ก่อน
ครับ
ให้หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ก่อน
ผมไปแล้วตาเนี่ยไปแล้ว
ตา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไอ้ทำอันนี้ทำพับครับเดี๋ยว
อันนี้ตาอายุเจ็ดสิบสี่ปีนะครับเดินขึ้นมานะครับนี่
เจ็ดสิบสี่แล้วแล้วตา
เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสี่
เท่าไหร่ครับ หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดกับเจ็ดสิบสี่
เขาอายบ่ เขาอายบ่ เจ็ดสิบสี่กับหกสิบเจ็ด
เจ็ดสิบสี่
แต่แต่แต่เพิ่นขึ้นมาหอดก่อน
ใช้เวลาสิบห้านาทีนะครับ
สองคนต้องกันหอดดิ
สิบห้านาทีนะครับเดินขึ้นมา สิบห้านาที
ของผมหลวงตะวันนี่สาม
พักด้วยเดินด้วย
เด้อนี่เด้อ
อันนี้ไปเลยต่อนี่
ไปหลวงพ่อ
ไปหลวงพ่อ
เจ็ดกษัตริย์
เจ็ดกษัตริย์ ใหญ่ที่สุดใน โลก อันนี้กุฏิเพิ่นอยู่บ่ นี่ไหม นี่นี่พาอยู่บ่
เดินขึ้นไปหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์นะครับ
ยังไม่ยิ้มเยอะๆผมนะครับ ยังไม่ยิ้มเยอะๆผมเด้อ ไม่อะไรเลย ไม่ยิ้มเยอะๆผมเด้อ ตอนนี้ ตอนนี้ไม่รู้เป็น
ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับ วิหารพระพุทธสิริ สัตราชนะครับ หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ นะครับนี่ ถึงแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาต กราบนมัสการหลวงพ่อกันนะครับ
ยอดอลังการ งานสร้าง เราไหว้พระกันดีกว่า พี่ พี่มาเมื่อไหร่ ทำไมพี่เร็วจัง เรื่อยเรื่อย ขอโทษครับ สี่สิบห้า
เสร็จแล้วนะครับ
อาย อาย
หอจิกษัตริย์นะครับ
อายอายลุงเจ็ดสิบสี่มากกว่า ลุงอายุเจ็ดสิบสี่แกเดินขึ้นมาถึงฝั่งผม
นี่นะครับ
วิหาร พระพุทธสิริสัตตราช สัตตะแปลว่าเจ็ด อ๋อเจ็ดกษัตริย์นะครับผม
สองห้า
เจ็ดกษัตริย์
สอง
เราหาที่สอง
ไปชมวิวตรงบน
นี่ก็จะเป็น คำบูชา พระพุทธยเจดีย์นะครับ
มองเห็นวิวสุดไกล
นะครับ นี่เจดีย์นะครับ
สวยจริง เฮ้ย
บรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระอรหันตธาตุและพระ ธาตุหลายๆพระอาจารย์ฝ่ายกรรมฐานพระผงสมเด็จ แปดหมื่นสี่พัน องค์ แก้วมณีโชติสิบประการนะครับพระเก่าแก่อีกมากมายนะครับ ครับ จะออกสั้นๆนะครับ จะออกสั้นๆนิดนึง นะครับ พุทธะ นะครับพลตรีสุพัฒน์สนนะครับสุขไส้ ปลายปี ห้าเก้านะครับ นะครับตรงนี้ประวัติการสร้างนะครับ นี่นะครับ ที่เรามองขึ้นมาเห็นนะครับ นะครับอันนี้บรรยากาศโดยรอบนะครับของวัด ถ้ำพระผาป่องนะครับ ผาป่องนี่ก็คือเป็น ผาแล้วก็มีป่องนะครับเดี๋ยวผม จะพาลงไปดูนะครับ มีป่องแล้วก็สร้างรู้สึกว่าจะสร้าง พระธาตุนะครับที่ พาไปดูเมื่อสักครู่นะครับ
เอาโต
เดินขึ้นมา
เออเออไม่ได้ละ ไม่ได้แล้ว หามึงพักก่อน
โอ้
ขึ้นมาสิลูก ทำไมถึง
นั่นแหละเดี๋ยวพี่เน่งเดี๋ยวพี่เน่งใส่หัว
เพลงบ้านกุกก๊อกที่สะ ไปก่อนแล้ว ไปก่อนแล้วมีคนไปก่อนแล้ว
อาจารย์เพิ่งเพิ่งสันแรกสก้อนยังขึ้นมาสันสองคุณเหรอ
อันนี้เป็นถ้ำพระผาป่องนะครับ
นะละซึ่งอันเสียนพระละหาป้องน่ะป้องโน้ป้องนะ
นี่คือ
เพิ่งก็ได้
ประวัติชื่อพระนะครับ
ซึ่งโตเสียนพระ
คือเป็นถ้ำแล้วก็เป็นหน้าผานะครับ เป็นถ้ำแล้วก็เป็นหน้าผานะครับ นี่ครับ แล้วก็มีปล่องขึ้นไปตรงนี้นะครับมันเลยเรียกถ้ำพระผาป่องนะครับ นี่ครับอันนี้คือ ปล่องนะครับ ปล่องตรงหน้าผานะครับ นะครับเลยมี เป็นชื่อของวัดถ้ำพระผาป่องนะครับ นะครับ ชื่อเรียกว่า วัดถ้ำ วัดถ้ำพระผาป่อง นะครับ นี่นะครับ นะครับ มีบรรยากาศร่มรื่นนะครับ สถาน ปีกวิเวกนะครับเหมาะแก่การ ปฏิบัติธรรมนะครับเจริญสมาธิกรรมฐานนะครับ วัดถ้ำพระผาป่องนะครับตรงนี้นะครับ นะครับ ผาป่องคือตรงนี้นะครับนี่ครับ นี่นะครับ พระผาป่อง นะครับคือปล่องข้างบนโน้นนะครับ ครับยังไงก็อย่าลืมนะครับ ติดตาม นะครับ ช่องกาแฟกกกกอกนะครับกดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็จะมีคลิปให้รับชมเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่รับชมช่องกาแฟกกอกนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ